คุณเคยเจอสิ่งที่ทำให้หัวใจเต้นแรงจนหยุดไม่ได้ไหม ในค่ำคืนเงียบสงัดกลางทุ่งนา ดอกไม้สีแดงหนึ่งดอกปรากฏขึ้นอย่างไม่มีเหตุผล กลิ่นหอมเย็นเฉียบทำให้คุณรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังจับตาดูคุณ ทุกย่างก้าวของคุณเหมือนถูกดึงเข้าสู่ความลึกลับ และสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นธรรมชาติ มันไม่ธรรมชาติอีกต่อไป คุณจะกล้าก้าวเข้าไปใกล้หรือจะวิ่งหนีไป เพราะคืนนี้ทุกความลับกำลังเปิดเผยต่อหน้าต่อตา ชาวนาเดินไปตามทุ่งนา ลมเย็นพัดผ่านผืนนาข้าว เสียงใบข้าวกระทบกันเบาๆ ราวกับกระซิบความลับบางอย่าง เขาหยุดอยู่ตรงกลางทุ่ง สายตาเหลือบไปเห็นดอกไม้สีแดงสดโผล่ขึ้นมาจากผืนนาเขียวชอุ่ม ดอกไม้นั้นเด่นชัดเกินกว่าที่ควรจะเป็น ชาวนาเอื้อมมือไปจับดอกไม้ กลิ่นหอมเย็นเฉียบแตะจมูกเขา มันทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น เหมือนมีบางสิ่งกำลังสังเกตเขาอยู่ ฟ้าครึ้มลงอย่างรวดเร็ว เมฆดำก่อตัวเหนือหัว ลมเริ่มแรงขึ้น ใบข้าวพลิ้วไหวราวกับมีชีวิต เขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในความมืด เสียงกระซิบของลมดังชัดขึ้น เหมือนมีใครเรียกชื่อเขา แต่รอบตัวไม่มีใครอยู่เลย ดอกไม้ในมือเขาเริ่มสั่น ราวกับว่ามีชีวิต แสงแดดจางหายไป และทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัด ชาวนาเริ่มรู้สึกหนาวสั่น หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหยุด รากของต้นข้าวเหมือนเคลื่อนไหว และเขาเห็นร่างบางยืนอยู่ในเงามืด ชาวนายืนตัวแข็ง สายตาจับจ้องไปที่ร่างในเงามืด ร่างนั้นไม่ก้าวเข้ามา แต่ราวกับทุกสิ่งรอบตัวกำลังหมุนช้าๆ เสียงลมกระซิบชื่อเขาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ลึกและหนักกว่าครั้งก่อน ดอกไม้ในมือเริ่มเปล่งประกายเล็กน้อย สีแดงเข้มของมันตัดกับผืนนาเขียว กลิ่นหอมฉุนขึ้น ทำให้จมูกและคอรู้สึกแสบร้อนเล็กน้อย ชาวนาไม่กล้าปล่อยมือ ราวกับถ้าปล่อยไปทุกสิ่งจะหายไป เขาหันมองไปรอบๆ ทุ่งนากว้างเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด ต้นข้าวพลิ้วไหวแรงขึ้น เหมือนมีมือมองเห็นเขาและขยับมัน ฟ้าครึ้มลงมากขึ้น เมฆดำกลืนแสงอาทิตย์จนหมด ร่างในเงามืดเริ่มชัดขึ้น เห็นเป็นผู้หญิงตัวเล็ก ผมยาวสยายปลิวตามลม ดวงตาของเธอส่องประกายแปลกประหลาด ราวกับมองเข้าไปในจิตใจของเขา ชาวนาอยากวิ่งหนี แต่ขาเหมือนติดอยู่กับพื้น หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ดอกไม้ในมือสั่นมากขึ้น เหมือนมีพลังบางอย่างพยายามดึงเขาไป เขาพยายามหายใจลึกๆ กลิ่นดอกไม้เข้าปอดเต็มที่ มีความรู้สึกคล้ายกับความทรงจำเก่า ความทรงจำที่เขาไม่เคยจำได้ เสียงกระซิบในลมเรียกชื่อเขาอีกครั้ง และครั้งนี้ชัดเจนมาก ชัดจนเขารู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหู ร่างหญิงในเงามืดก้าวเข้ามา แต่ไม่แตะพื้น เธอลอยเหนือผืนนาเพียงเล็กน้อย ดวงตาของเธอส่องประกายแดงราวกับไฟ ราวกับจะบอกเขาว่าอย่าหนี ชาวนารู้สึกหนาวจนกระดูกสั่น แต่กลับอยากรู้ว่าเธอคือใคร ดอกไม้ในมือเขาส่องประกายแรงขึ้น และทันใดนั้น ดวงตาของเขาเห็นภาพอื่น ภาพของทุ่งนาเหมือนก่อนหน้านี้ แต่มีสิ่งผิดปกติซ่อนอยู่ มีร่างเล็กๆซ่อนอยู่ระหว่างต้นข้าว และพวกมันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากร่างหญิง เย็นจนขนลุก ชาวนาอยากก้าวถอย แต่ขาเขาไม่ฟัง ร่างนั้นเข้ามาใกล้ ดวงตาของเธอส่องทะลุใจเขา และเขาเห็นความทรงจำเก่าที่ถูกฝัง ความทรงจำที่เขาเคยลืม เกี่ยวกับดอกไม้สีแดง และเหตุการณ์ในวัยเด็กที่เขาไม่เคยพูดกับใคร ลมพัดแรงขึ้นจนใบข้าวโค้งลง เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงร้องของเด็ก เด็กคนนั้นยืนอยู่ตรงกลางดอกไม้สีแดง ชาวนาพยายามก้าวไปหา แต่ทุกย่างก้าวเหมือนเดินช้าเป็นนาที ร่างหญิงยกมือขึ้น ดอกไม้ในมือเธอส่องประกายแรงจนแสบตา ชาวนาเห็นว่าดอกไม้นั้นไม่ได้เป็นเพียงดอกไม้ แต่เป็นสิ่งที่เก็บความทรงจำ ความทรงจำที่ถูกลืม และความลับที่ถูกซ่อน ร่างหญิงยิ้มบางๆ ราวกับรู้ว่าเขาเข้าใจทุกสิ่งแล้ว แต่รอยยิ้มนั้นเย็นชาจนทำให้หัวใจเขาหยุด เสียงหัวใจของเขาเต้นแรงจนได้ยินชัด ร่างหญิงลอยเข้ามาใกล้ กลิ่นดอกไม้ฉุนจนแทบหายใจไม่ออก ชาวนาเริ่มมองเห็นภาพอนาคตบางอย่าง อนาคตที่เขาไม่ต้องการ ร่างหญิงหยุดตรงหน้าเขา ดวงตาสีแดงลึกจนทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกจับทุกความคิด ชาวนาตะโกนออกมา แต่เสียงหายไปกับลม ร่างหญิงยื่นมือไปยังดอกไม้ในมือเขา ดอกไม้เริ่มส่องแสงแรงกว่าเดิม ราวกับจะดึงวิญญาณเขาเข้าไป ชาวนาอยากวิ่ง แต่ร่างกายแข็งเทื่อ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดเคลื่อนไหว ลมเงียบลงทันที ความมืดหนาแน่นจนแทบมองไม่เห็นอะไร ดวงตาของเขายังคงจ้องไปที่ร่างหญิง เธอยิ้มบางๆ อีกครั้ง และเสียงกระซิบของเธอเริ่มดังขึ้น ชัดเจนจนเขารู้สึกเหมือนมีใครพูดทุกความคิดในหัวใจเขา ดอกไม้ในมือเขาเรืองแสงแรงมาก เหมือนพลังบางอย่างกำลังตื่นขึ้น ชาวนารู้สึกว่าตัวเขาไม่ใช่ตัวเขาอีกต่อไป ทุกความทรงจำเก่าที่ลืมไป ทุกความลับทุกสิ่งที่ฝังอยู่ภายใน มันถูกดึงขึ้นมาและมารวมอยู่ตรงหน้าเขา ร่างหญิงยื่นมือเข้ามาใกล้ และทันใดนั้น เสียงหัวใจของเขาหยุดเต้นชั่วขณะ โลกรอบตัวเหมือนยืนอยู่กับที่ และเขารู้สึกถึงความหนาวเหน็บจนกระดูกสั่น ชาวนายืนตัวแข็ง ร่างหญิงยังคงลอยอยู่ตรงหน้า ดวงตาสีแดงลึกของเธอจ้องเขาอย่างเงียบงัน แต่ครั้งนี้ไม่มีเสียงกระซิบ มีเพียงความสงบแผ่ซ่านรอบตัว ดอกไม้ในมือชาวนาเริ่มค่อยๆหรี่แสง สีแดงเข้มจางลงจนกลับเป็นสีธรรมชาติ กลิ่นฉุนที่เคยแสบจมูกก็หายไป ลมที่เคยแรงและกระซิบหยุดลง ทุกอย่างกลับเงียบสงัดเหมือนเดิม ร่างหญิงยิ้มอ่อน ราวกับพอใจที่เขาเข้าใจ เธอเอื้อมมือแตะหัวใจเขาเบาๆ ความอบอุ่นไหลเข้าร่างชาวนา ความกลัวและความสับสนค่อยๆจางหาย ชาวนาหายใจลึก รู้สึกเหมือนตื่นจากความฝัน ร่างหญิงค่อยๆลอยขึ้นสูง และค่อยๆจางหายไปกับลม ทิ้งไว้เพียงดอกไม้สีแดงที่เขากำไว้แน่น เขามองรอบตัวอีกครั้ง ทุ่งนาสดใสและเงียบสงบเหมือนก่อนหน้านี้ แสงแดดอ่อนส่องลงมาที่ใบข้าว เสียงนกร้องระหว่างทุ่ง และลมเย็นพัดผ่าน ชาวนารู้สึกถึงความสงบในหัวใจ เหมือนได้เรียนรู้ความลับของชีวิตและธรรมชาติ ดอกไม้ในมือชาวนายังคงสวยงาม เป็นเครื่องเตือนใจถึงเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ เขายิ้มอ่อนๆ และก้าวเดินกลับบ้านอย่างช้าๆ หัวใจเต็มไปด้วยความสงบ และความทรงจำอันลึกลับที่เขาไม่เคยลืม ทุ่งนากลับมาเป็นปกติ แต่ชาวนารู้ดีว่า ความลึกลับบางอย่างยังคงอยู่รอบตัวเขา และทุกครั้งที่ดอกไม้สีแดงเบ่งบาน เขาจะนึกถึงค่ำคืนที่เหนือธรรมชาติ และร่างหญิงในเงามืด ที่สอนให้เขาเข้าใจว่า ชีวิตนั้นลึกลับและงดงามในเวลาเดียวกัน ชาวนาก้าวออกจากทุ่งนา ความสงบเข้าครอบงำใจ และเขารู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนี้ จะอยู่กับเขาตลอดไป